ไว้บูชาพระ ยามวันพระก็มาเก็บเอาดอกไม้อยู่นี่ล่ะพี่น้อง สวยงามบ่คะ เอ้า เบิ่งบักฮุงสองหน่วยนี่ ก่อกันเป็นคู่งามแท้พี่น้องป๊าด ดอกบักหลายหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าต้นนี่คือเป็นดอกอัน น้องค่ะ สวยงามพี่น้องซ้ำดอกไม้ไอ้โลดอู้ย นะ เต็มหนึ่งพี่น้องค่ะ ปานดอกไม้เนาะค่ะมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวย่างกลับไปเบิ่งงัวแล้วค่ะ งามบ่พี่น้องดอกไม้ เบิ่งบักฮุงสองหน่วยนี่ ก่อกันเป็นคู่งามแท้พี่น้องป๊าด ดอกบักหลายหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าต้นนี่คือเป็นดอกอัน เบิ่งอุ้ย เบิ่งบักฮุง ปู่เพิ่นเป็นคนที่ปลูกบักฮุง โอ้ งามค่ะพี่น้องค่ะ ปู่อยู่วัดเพิ่นปลูกไว้อุ้ยนี่ บ่กินนอนนี่เนาะ นกคืออีเกียเนาะพี่น้องหรือค้างคาวเบิ่งบักฮุงสองหน่วยนี่ ก่อกันเป็นคู่งามแท้พี่น้องป๊าด ดอกบักหลายหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าต้นนี่คือเป็นดอกอัน กินนอนนี่เนาะ นกคืออีเกียเนาะพี่น้องหรือค้างคาว นักษาพาเพื่อนๆมา เบิ่งเบิดแล้วบ่พี่น้อง ชมพี่น้องชมสวน ปื๊ดดอกบักฮุงพี่น้องกินนอนนี่เนาะ นกคืออีเกียเนาะพี่น้องหรือค้างคาวเมื่อในชมสวน ก็อ่อนแต่บักฮุงนี่ล่ะค่ะพี่น้องเบิ่ง ปื๊ด ว้าย มันสิเป็นตะล่มแท้พี่น้องเบิ่งดกหลาย โอ้ย ดกหลายเนาะ ต้อง ต้องหาไม้มาค้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งปื๊ดเบิ่งดอกบักฮุงแหมคือโพดแท้พี่น้องค่ะ ดอกบักฮุงเนี่ยมัน เอาไปอ่อมใส่ ใส่เนื้อก็แซ่บเด้พี่น้องอ่อมใส่อิหยังก็แซ่บเด้นี่คันคน เอาเจ้าเป็นอิหยังเจ้าคือเป็นหมากซ้ำนี่ฮะ เอ้ย มา ปื๊ด ปื๊ดบักพร้าวน้ำหอมคักๆพี่น้อง ป๊าดงามงามกระดอกกระเดียพี่น้องค่ะ ดินงามพี่น้องดินงามโอ้ย ดกหลายเนาะ ต้อง ต้องหาไม้มาค้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งปื๊ดเบิ่งดอกบักฮุงแหมคือโพดแท้พี่น้องค่ะก็เงิดอยู่ บ่มาเบิ่งของกินจักเทื่อ โอ้ยนี่หน่วยนี่ก็สิปิดเอาไปแล้วพี่น้องนี่ ปิดไปโลด เบิ่งพี่น้องเบิ่งว่าแม่นธรรมดา เจาะกินเบิดเบิ่งดูล่ะ โอ้ย อีหยังมาเจาะกิน เขาเจ้ามักกินว่าเขาเจ้าว่ามันแซ่บอยู่เด้พี่น้อง แต่ยายสามเป็นหมากเกาะกันสองหมากงามกระดอพี่น้องคะเบิ่งดอกเพิ่นบัดนี้ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็สิมีแมวแนวมาเจาะกินอีกเบิ่งบัดพี่น้อง คือดินเด้เด้พี่น้องเอ้ยงาต่ำค่ะ ว่านี่ก็สุกแล้วพี่น้องนี่นี่ อู้บักพร้าวน้ำหอมคักๆพี่น้อง ป๊าดงามงามกระดอกกระเดียพี่น้องคะ ดินงามพี่น้องดินงามมื้อนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวย่างกลับไปเบิ่งงัวแล้วค่ะ น้องคะ สวยงามพี่น้องซ้ำดอกไม้อโลดอู้ย นะ เต็มหนึ่งพี่น้องค่ะ ปานดอกไม้เนาะค่ะ ดอกบักฮุ่งเนี่ยมัน เอาไปอ่อมใส่ ใส่เนื้อก็แซ่บเด้พี่น้องอ่อมใส่อิหยังก็แซ่บเด้นี่คันคนเบิ่งอุ้ย เบิ่งบักฮุ่ง ปู่เพิ่นเป็นคนที่ปลูกบักโอ้ย ดกหลายเนาะ ต้อง ต้องหาไม้มาค้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งอุ้ยเบิ่งดอกบักฮุ่งแหมคือโพดแท้พี่น้องคะ เขาเจ้ามักกินว่าเขาเจ้าว่ามันแซ่บอยู่เด้พี่น้อง แต่ยายสามเบิ่งบักฮุ่งสองหน่วยนี่ เกาะกันเป็นคู่งามแท้พี่น้องป๊าด ดอกบักหลายหนึ่งพี่น้อง แต่ว่าต้นนี่คือเป็นดอกอัน บ่เคยพี่น้อง บ่เคยกินจักเทื่อแต่ว่ามีเขาเจ้า มีเพื่อนเล่าให้ฟังว่า เอาไปอ่อมใส่เนื้อนี่แซ่บคือกันค่ะพี่ตาเจ้า พุ่นน่ะเขาเจ้าเจาะกินแล้วพุ่นพี่น้องใจมันตาเสียดายคักเนาะค่ะเนาะ ยายสาคือเสียดายแท้เนาะบาดนี้ ยายสาพาเพื่อนๆมา เบิ่งเบิดแล้วบ่พี่น้อง ชมพี่น้องชมสวน ปื๊ดดอกบักฮุ่งพี่น้อง โอ้ งามค่ะพี่น้องค่ะ ปู่อยู่วัดเพิ่นปลูกไว้อุ้ยนี่ บ่พาเมื่อในชมสวน สะออนแต่บักฮุ่งนี่ล่ะค่ะพี่น้องเบิ่ง ปื๊ดว้าย มันสิเป็นตาล่มแท้พี่น้องเบิ่งดกหลาย โอ้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งว่าแม่นธรรมดา เจาะกินเบิดเบิ่งดูล่ะ โอ้ย อีหยังมาเจาะกินเป็นหมากเกาะกันสองหมากงามกระดอพี่น้องคะเบิ่งดอกเพิ่นบัดนี้ ยายสาพาเพื่อนๆมา เบิ่งเบิดแล้วบ่พี่น้อง ชมพี่น้องชมสวน ปื๊ดดอกบักฮุ่งพี่น้อง ดอกบักฮุ่งเนี่ยมัน เอาไปอ่อมใส่ ใส่เนื้อก็แซ่บเด้พี่น้องอ่อมใส่อิหยังก็แซ่บเด้นี่คันคน โอ้ งามค่ะพี่น้องค่ะ ปู่อยู่วัดเพิ่นปลูกไว้อุ้ยนี่บ่มีอีหยังเจาะใบแค่จังงั้นพี่น้องมาเบิ่งเทสาสิพามาชมปื๊ดบักพร้าวนี่เบิ่งเอาเจ้าเป็นอีหยังเจ้าคือเป็นหมากซ้ำนี่ฮะเอ้ยมามาปื๊ดเอาเนาะนี่เนาะโอ้ยเสียดายพี่น้องค่ะเบิ่งหน่วยนี่คือสิแม่นเศษเฮาอยู่พี่น้องคือสิได้กินอยู่นี่นะแตกพอดีเลยอู้บักพร้าวน้ำหอมคักๆพี่น้องป๊าดงามงามกระดอกกระเดียพี่น้องค่ะดินงามพี่น้องดินงามเบิ่งพี่น้องเบิ่งว่าแม่นธรรมดาเจาะกินเบิดเบิ่งดูล่ะโอ้ยอีหยังมาเจาะกินสวัสดีตอนบ่ายๆค่ะเพื่อนทุกคนค่ะวันนี้พามาดูบักขาเจ้าคุณนะเขาเจ้าเจาะกินแล้วพ่อแม่น้องใจมันแต่เสียดายคักเนาะค่ะเนาะยายสาคือเสียดายแท้เนาะบาดนี้อ้าบักพร้าวนี่ก็จักหน่อยก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยบ่โดนเด้อนี่อาจสิเป็นบักพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะเนาะชมสวนพี่น้องเฮาก็สิเก็บเอาไปตัวพี่น้องนี่ก็สิพอดีกินคือกันนี่นะอ้าบักพร้าวนี่ก็จักหน่อยก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยบ่โดนเด้อนี่อาจสิเป็นบักพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะเนาะชมสวนพี่น้องนักสาพาเพื่อนๆมาเบิ่งเบิดแล้วบ่พี่น้องชมพี่น้องชมสวนปื๊ดดอกบักฮุงพี่น้องสวัสดีตอนบ่ายๆค่ะเพื่อนทุกคนค่ะวันนี้พามาดูบักฮุงดกอีหลีเงือดเงือดเพิ่นเนาะโอ้ยายสาปลูกบ่ดกเลยพี่น้องเอ้ยดูล่ะดกอันนี้ก็เงือดอยู่บ่มาเบิ่งของกินจักเทื่อโอ้ยนี่หน่วยนี่ก็สิปิดเอาไปแล้วพี่น้องนี่ปิดไปโลดกินน้อยนี่เนาะนกคืออีเกียเนาะพี่น้องหรือค้างคาวนี่อีหยังเจาะใบแค่จังงั้นพี่น้องมาเบิ่งเทสาสิพามาชมปื๊ดบักพร้าวนี่เบิ่งเบิ่งบักฮุงสองหน่วยนี่ก่อกันเป็นคู่งามแท้พี่น้องป๊าดดอกบักหลายหนึ่งพี่น้องแต่ว่าต้นนี่คือเป็นดอกอันอู้บักพร้าวน้ำหอมคักๆพี่น้องป๊าดงามงามกระดอกกระเดียพี่น้องค่ะดินงามพี่น้องดินงามโอ้ยดกหลายเนาะต้องต้องหาใหม่มาค้ำแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งปื้ยเบิ่งดอกบักฮุงแหม่คือโพดแท้พี่น้องค่ะนี่อีหยังเจาะใบแค่จังงั้นพี่น้องมาเบิ่ง เทสาสิพามาชม ปื๊ดบักพร้าวนี่เบิ่ง เพราะว่าเดี๋ยวมีก็สิมีแมวแนวมาเจาะกินนี่เบิ่งบาดพี่น้อง คือดินเด้เด้พี่น้องเอ้ยงาต่ำค่ะ ว่านี่ก็สุกแล้วพี่น้องนี่นี่ ดอกบักฮุ่งนี่มัน เอาไปอ่อมใส่ ใส่เนื้อก็แซ่บเด้พี่น้องอ่อมใส่อิหยังก็แซ่บเด้นี่คันคน อ้าบักพร้าวนี่ก็จักหน่อยก็ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยบ่โดนเด้นี่ อาจสิเป็นบักพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะเนาะ ชมสวนพี่น้อง โอ้ งามค่ะพี่น้องค่ะ ปู่อยู่วัดเพิ่นปลูกไว้อุ้ยนี่ บ่พากันเงิดอยู่ บ่มาเบิ่งของกินจักเทื่อ โอ้ยนี่หน่วยนี่ก็สิปิดเอาไปแล้วพี่น้องนี่